สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถครอบครัวเข้าใหม่นะคะ เป็น MITSUBIHI PAJERO สองจุดห้า GT นะคะ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถกันนะคะ ส่วนของไฟด้านหน้าตัวรถและไฟตัดหมอกนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นโครเมียม มาพร้อมโลโก้นะคะ มิตซูนะคะ ลูกค้า ด้านข้างนะคะ กระจกเป็นโครเมียมนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีบันไดข้างให้นะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ จอนะคะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ภายในเป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัดตัดกับสีเบจเบจออกสีเทานะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ล้างนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังคนนั่งกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ พร้อมจอนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดนะคะ ลูกค้าพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เบาะนะคะสามารถพับได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสภาพที่ยังไม่ได้เก็บงานและรายละเอียดนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระจกเป็นกระจกเดิมๆนะคะ ไม่มีเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะยังไงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้หกเดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามแนนเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า หก นะคะ ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ นะคะ วันนี้แนนขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ